ตอนนี้ทีมงานเขียวเบิกฟ้าได้เดินทางมาถึงเต็นท์เรียบร้อย พร้อมเป็นหมัดเด็ดในรายการมื้อนี้สู่บุญพนา ปีหกห้าพี่น้องมื้อนี้ ติดตามลำตัวกันว่าเพิ่นจะทำผลงานได้มากน้อยส่ำใดโปรดติดตามสู่เต็มร้อยค่ายนี้ อ่ะ มีแต่อาจารย์สร้างมือดีทั้งนั้น อ่ะความฝันของพี่ของน้องพี่น้องแฟนพันธุ์ไร เตรียมทำการ
ผู้ผู้เพิ่นได้สี่ร้อยเมื่อวาน
ตอนนี้กำลังทำการเตรียมความพร้อมหลังจากมาฮอดเข้าเต็นท์ใหม่ๆ กำลังทำการเช็คความพร้อมแล้วก็สิทำการล้างเพื่อสู่หน้าฐานต่อไป ตอนนี้ทีมงานเขียวเบิกฟ้ากำลังทำการล้าง เช็คยอด ทำความสะอาดหูให้เกลี้ยงถูให้มันถูให้เกลี้ยงเพื่อรอการขึ้นฐาน ล้างอยู่คู่กันกับเสียเฒ่ามาจาก ค่ายใกล้ๆกันลำตัวจากค่ายใกล้ๆกันนะพี่น้อง นำมาสู่มื้อนี้สู่เต็มร้อย ผลงานสิเป็นจั่งใดโปรดติดตาม ตอนนี้ทีมงานเขียวเบิกฟ้าได้ทำการล้างหูเสร็จสิ้นเรียบร้อยกำลังทำการลงนุ่มเข้ายอด กำลังกะมักเขม้น มีอาจารย์สร้างหลายท่านหลายคนกำลัง ซอยกันประคบประหงมนี่คือหมัดเด็ดในรายการมื้อนี้ อ่ะเป็นหมัดเด็ดมื้อนี้ในรายการสู้เต็มล้านแน่นอนนี่กำลังควบคุมการเข้านุ่มการเข้าน้ำการเข้าตุ่มยอดสิเป็นจั่งใดโปรดติดตาม
พี่เลี้ยงถอยหลังลงจากฐาน เขียวเบิกฟ้าลำตัวของภูมิลินทร์ที่ไปท้ายทำข่ายเบิ่งลำตัวของข่ายยักษ์ข่ายใหญ่ ปีศาจหางแหงอำเภอเมืองลำตัวสิเป็นจังได
ขึ้นสูงสูง สุดจุดแต่ละหมองนี้ไป
พี่เลี้ยงถอยหลังลงจากฐาน เขียวเบิกฟ้า
แต่ละจุดแต่ละหมองอิ่มเลย เขียวเบอร์ฟ้า เชิงโชคดี สาม สองไป
โอ้ สุดยอดของยอดของลำตัวจริงๆ เฮลี่เลย โอ้โห โอ้โห ที่ลี่เลย ขึ้นนิ่มขึ้นเนียนดีเหลือเกิน มิด อ่า แน่นอนเหลือเกิน นะ
สามร้อยห้าสิบพันไป คืนตัวเบา
ผ่านหน้าฐาน บ่ทันเห็นที่ไปที่มาอาจจะผ่านสี่ร้อย เพราะว่าครูมันเพิ่นว่าได้สี่ร้อย
พี่น้องตำแหน่งศูนย์จับเวลานำได้ ทุกเม็ด
ผ่านสี่ร้อยแน่นอนเพราะว่ายังสูงอยู่
เออทองขาว สามร้อยแปดสิบพันไป
สามร้อยแปดสิบผ่านไป
พี่น้องเมืองดำแดงดำก้อนสุดท้าย อีก สี่ร้อย สองคะแนน
โอ้สี่ร้อยสองคะแนน อีเขียวเบิกฟ้าอ่ะติดตามลำตัวมาตั้งแต่เมื่อวานนี่ อ่ะขอบคุณขอบคุณพี่น้องที่ติดตาม